ธนาคารออมสิน นอกจากเป็นสถาบันการเงินเพื่อการออมของคนไทยแล้ว ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพ และเพิ่มช่องทางการให้บริการ เพื่อให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายในการใช้บริการอย่างสูงสุด และเมื่อเร็วๆนี้ ธนาคารออมสินได้ทำพิธีเปิดสาขาเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายาอย่างเป็นทางการ โดยได้รับเกียรติจากนายวันชาติวงศ์ชัยชนะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม และนายปรีมนวงศ์ม่วง ผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสิน สายงานกิจการสาขา 2 ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิด ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติเป็นจำนวนมาก ธนาคารออมสินสาขาเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายา เป็นสาขาลำดับที่ 1016 ของธนาคารออมสินทั่วประเทศ พร้อมเปิดให้บริการทางการเงินอย่างครบวงจร ทั้งฝากถอนเงิน สลากออมสินพิเศษ เงินฝากคุ้มครองชีวิต GSB Life สินเชื่อทุกประเภท บริการเครื่อง ATM บัตรออมสินวีซ่าเดบิต รับชำระค่าสินค้าและบริการออนไลน์ Payment และบริการทางการเงินทุกประเภท โดยเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา
ครับเนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวันดีที่มาทำพิธีเปิดธนาคารออมสินสาขาเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายา ก็ขอให้ธุรกิจของธนาคารออมสินมีความเจริญรุ่งเรืองได้รับความนิยมจากลูกค้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ธนาคารออมสินสาขาเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายานะครับ ซึ่งนับเป็นธนาคารออมสินลำดับที่ 1016 นะครับ สาขาศาลายาแห่งนี้ก็พร้อมที่จะให้อำนวยความสะดวกในการให้บริการสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการรายย่อยต่างๆนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็ขอเชิญพี่น้องไม่ว่าจะในจังหวัดนครปฐมหรือใกล้เคียงนะครับ มาใช้บริการธนาคารออมสินได้ที่ สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายาแห่งนี้ครับ ขอบคุณมาก
ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจ รับใช้ประชาชน